มา ถ้าหัวใจเจ้าเหงาเข้ามาอยู่ในป่ากับเราสองคนได้นะพี่น้อง
มอ
สัญญาเลยว่าจะไม่ทำอะไรเลย จะแค่นอนจับมือเฉยๆเฉยๆ
เฉยๆเลย
นอนจับมือเฉยๆ
จ้ะ
เสื้อปะผ่าผ่าเปียงยอกนะพี่น้องจ้า
ไม่เชื่อ
สวัสดีค่ะวันนี้ผมกระดองบัวระใบใบระบัวสามแปดอีกเช่นเคยจ้า
สวัสดีค่ะวายนะคะ
เออมื้อนี้นะคะ มารีวิวในป่าในดงแบบไทยบ้าน
อือหือ
เป็นผู้สาวไทยบ้าน นอกจากจะสวยแล้วยังอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ กินขี้ก็ได้กินใบไม้ก็ดีนะพี่น้อง
ห่วย
<laughs> อยากมามื้อนี้ค่ะ เอาแก๊งแบนหลักนะคะ ราคาย่อมเยามาฝากจ้ามื้อนี้เอารถยังมาให้ค่ะพี่ไว้
โตโยต้าวีออส หนึ่งจุด ห้า จี นะคะปี
ค่ะ
สิบสอง ค่ะ
เปิดราคาขายที่
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ออกรถกับเราวันนี้ ใช้เงินรถแค่
ศูนย์บาทจ้า
ศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องยังไม่พอแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ราคานี้ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดี ถ้าอยากได้ซื้อผ่อนมีโปรช่วยผ่อนให้อีก
ห้าเดือน
ห้าเดือนแรกผ่อนแค่
สามพันสามร้อย บาท
หลังจากนั้น
ห้าพันแปดร้อย บาท
ตลอดสัญญา พี่น้องถึงแห้งถึงแห้งถูกข้อข่อยก็ดีแห้งไปไปเบิ่งรถดีกว่า
ใช่ ถูก แล้วก็จะบอกว่าข้างในโคตรใหม่
จ้าอ่ะมาดูรถกันเลย อันนี้เปิดหน้าห้องเครื่องโชว์กันเลยจ้า
ค่ะลูกค้าเขาทำมาสวยนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่สวย
เออ เครื่องสี่สูบนะคะ อ่าฝากระโปรงเนี่ยมีรอยแกะรอยถอดแล้ว เพราะว่ารถคันนี้เก็บรายละเอียดมาพร้อมปล่อยแล้วจ้า สติกเกอร์มอกเราอยู่ครบนะคะคันนี้เดิมๆนะของน้องแท้ค่ะ
ค่ะคันหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมๆนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดู
มาพี่น้องรอบคันกันดีกว่า
ในรถ
อันนี้เป็นแม็กเดิมติดรถจากโรงงานโตโยต้าไม่ชอบเปลี่ยนให้สีลายที่ อี สามเจ็ด อาร์ พี ว ซี ยี่แปด อาร์ อี สามศูนย์นะคะ ไม่คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะตากล้อง
เก้าหมื่น
เออ ไม่เก้าหมื่นนะคะ หน้าจอธรรมดานะคะ เกียร์เกียร์ออโต้เบาะหนังรอบคันเดอร์พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กมีอยู่สองลูกนะคะ กระจกมองข้างกระจกปรับข้างเป็นระบบไฟฟ้าน็อตประตูเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดจ้า
อ่าเดี๋ยวมาดู
อ่าให้ดูข้างหลัง นี่เบาะหนังรอบคัน
ด้านหลัง
รักษาง่ายพี่น้อง ง่ายมากง่ายไม่ไหว
ค่ะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้างนะคะ โคตรกว้างโคตรใหม่นะคะ ลูกค้าบล็อกแม่แรงยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะ ใหม่ทุกจุดเลยดูสิ เป็นไง
เออ นี่พี่น้อง หาว่ารถข่อยติดแก๊สมานะข่อยแหกให้เบิ่งแล้ว ดากเดิม ท้ายเดิม รถไม่เคยมีประวัติติดแก๊สมาเลยนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพง
ค่ะ
ลูกค้าคนไหนอยากได้รถติดแก๊สเจ้าไปหาเอาข้างนอกเด้อ
จ้ะ
เป็น เป็นข่อยนี่บ่ขาย
ไม่มี
คันนี้เป็นตัว G นะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ เซนเซอร์เซนเซอร์คืออะไร
สี่ตัว เช่นเธอ
เซนเซอร์ เซนเซอร์ให้อีก สี่ จุดนะคะ มาสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่ อยากได้ อยากจอง อยากเป็นเจ้าของ หรือว่าอยากได้รถคันนี้ไปจอดไว้เล่นๆที่บ้าน หรือว่าไปจอดไว้เป็นเครื่องประดับที่บ้าน เดี๋ยวให้พี่ไว้ฝากช่องทางหน่อยจ้า
เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลย
จ้า ค่ะ
แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมานะคะ มีบริการทำสัญญาถึงที่
ทำไมอ่ะ ป้าดไถฟรีป้านั่นบอก
แมน
คือใจดีใช่ไหมนอกจากจะสวยแล้วนะคะ พี่น้องยังใจดีด้วย
ปกติค่ะ คนสวยขายรถ
เอาละกับเราวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
ปี ปี ปี
แม็กไม่ให้ยางใหม่ให้ประดับยนต์รอบคันให้ตีฟิวรอบคันให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ่ายของเครื่องถ่ายของเหลว
ปี ฟรี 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 ฟรีฟรี ฟรี
แล้วประกันแล้วก็ขายอีก
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลสมาร์ทอีก
หนึ่งปีเต็ม
อ่าเจ้าเซียวยังอีกพี่น้อง เอฟ ซี ทำไมเอารถก็เอาคนขายก็ได้นะจ๊ะอ่ะฝากไว้ให้คิดเด้อสำหรับมื้อนี้แก้ว
ห่วย ไป